ซ่อนหอยจ้าพี่น้อง หอยเชอรี่ เบิ่งผลงาน ใส่ถุงก่อน นี่หอยเฮาสอนมา จ้ะ ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยขมพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ พอได้ก้อยแลงจ้า หอยขมทั้งหอยเชอรี่ เอาเบิดซุอย่าง หอยขมกะ หอยจูบ หอยเชอรี่ ก้อย ก้อยหอย นี่จ้า แยกออกแล้วหอยเชอรี่อันนี้ นี่หอยจูบหอยขมเฮา สะออนเนาะ ปากอันจุลูอยู่จ้ะนี่ พี่น้อง พี่น้อง หอยที่ไอ้เฮาสอนมาก้อยแล้ว นี่ อยู่ในครก แม่เพิ่นก้อยจ้ะ ฝีมือแม่ เพิ่นกำลังสิเอาหอมใส่ ปรุงเครื่องเรียบร้อย แม่เพิ่นเก็บหอมมาใส่แล้ว ก้อยหอยเชอรี่จ้า เทหอยจ้ะ เทหอย ก้อยหอยที่เฮาก้อยไว้ นี่จ้า หน้าตา เดี๋ยวได้ลูก นี่จ้า แล้วแล้ว แล้วแล้ว มาเด้อ